เคล็ดลับการทำงานแบบทีมเวิร์กนะคะ การที่เรามีทีมเวิร์กที่ดีจะทำให้มีผลงาน มีการที่ได้รับชัยชนะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกันใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะข้อแรกค่ะ มีเป้าหมายร่วมกันค่ะ การที่มีเป้าหมายร่วมกันใช่ไหมคะ จะทำให้งานนะคะได้มีประสิทธิภาพและได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนค่ะ เพราะนั่นคือทีมเวิร์กนะคะ ข้อ2นะคะอย่าใช้กฎเกณฑ์ของตัวเองมาสั่งหรือมาชี้หน้าว่าคนนี้ต้องเป็นแบบฉันหรือคนนั้นต้องทำแบบเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนมีความสามารถในตัวเองนะคะ จงใช้ความสามารถของทุกคนมาทำให้เกิดทีมเวิร์กกันนะคะ ข้อ 3 ค่ะ อยากได้ความร่วมมืออย่าเอาแต่สั่งนะคะ การที่เราสั่งหรือบีบบังคับให้ผู้อื่นทำตามนะคะ เป็นการที่ทำให้นะงานไม่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ และคนที่ได้รับงานมอบหมายก็รู้สึกแย่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจงใช้กฎทีมนะคะ กฎเกณฑ์ของทีมร่วมมือกันทำเพื่อทีมเวิร์กอย่างแน่นอนค่ะ ข้อ 4 นะคะ รู้จักชื่นชมและขอบคุณค่ะ รู้จักชื่นชมด้วยความจริงใจที่มันออกมาจากข้างในนะคะ หรือนะคะเยินยอมมากเกินไปใช่ไหมคะ ไม่มีความจริงใจคนที่ได้รับก็อาจจะรู้สึกไม่ดีด้วยนะคะ เรามีทริคเล็กๆนะคะที่แนะนำนะคะ คือใช้นะคะการที่เราชื่นชมและขอบคุณค่ะ ขอบคุณเขาด้วยนะคะ เช่น คุณทำงานได้ดีมาก มีรายละเอียดงานที่ชัดเจน ทำให้เข้าใจง่ายต่องานมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นการชื่นชมแบบที่จริงใจและมีเหตุมีผลด้วยนะคะ ข้อ 5 ค่ะ ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียมค่ะ การที่ทำให้ผู้อื่นเท่าเทียมกันใช่ไหมคะ ถ้าเรายิ่งเป็นผู้นำนะคะ การที่ปฏิบัติต่อคนที่เป็นทีมเดียวกับเราอย่างเท่าเทียมจะทำให้เกิดนะคะ ผลที่ดีต่อทีมเรานั่นเองค่ะ คือทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะคะ ไม่มีการแบ่งแยกว่าฉันได้งานเยอะหรือได้งานน้อยนะคะ จงแจกแจงงานเพื่อประโยชน์ทีมนะคะ ตามนะคะความสามารถของบุคคลนั้นๆนะคะ